รถเก๋ง Toyota Yaris นะคะ Yaris คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะทุกท่าน ราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามารถผ่อนได้ยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ ค่างวดอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ รถปี สองพันสิบหก เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว E เกียร์ออโต้เบนซินค่ะ Yaris นะคะ ซื้อสดราคาคุยกันได้ค่ะ ส่วนของแถมจะให้เฉพาะราคาเต็มเท่านั้นนะคะ คือ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท จะมีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ล้างรถก่อนส่งมอบ แล้วก็เช็คของเหลวให้นะคะ อันนี้คือข้อมูลสำหรับราคาเต็มเงินสดนะคะ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถ้าต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ ไปตามสภาพกันค่ะล้ออะไหล่ยังมีให้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวย สภาพดี สไตล์แบบเดิมๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบใช้งานได้ปกติ เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ แต่กรณีของการจัดไฟแนนซ์มีค่าดำเนินการเพิ่มเติมนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดดูรถได้ที่ โตโยต้าบัสยูสคาร์รัชดาค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ คุยเจรจาโดยตรงค่ะ และนัดหมายล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ตามนะคะ ในวันนี้ jk ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ